สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันในการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดหญิง รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี รอบรองชนะเลิศ
ค่ะ เป็นคู่ระหว่างอบจนครพนม เสื้อสีแดง กับอบจเมืองเลย เสื้อสีน้ำเงินนะคะ
ครับผม ข้อมูลหลักๆของเราวันนี้ก็มาจากเสียงบรรยายสดการแข่งขันเลยนะครับ ซึ่งก็น่าจะได้อารมณ์ได้บรรยากาศความเข้มข้นพอสมควร
ใช่ค่ะ รอบรองด้วยเนาะบรรยากาศน่าจะแบบกดดันตึงเครียดน่าดูเลย เป้าหมายเราก็คือจะมาลองแกะดูว่า เอ๊ะมีประเด็นอะไรน่าสนใจบ้างจากเสียงผู้บรรยายนะคะ
ครับผม แล้วก็ได้ยินแว่วๆมาด้วยผู้บรรยายเขาออกตัวก่อนเลยว่าเสียงแหบเพราะไปเชียร์รุ่น สิบสี่ ปีมาก่อนหน้านี้ <laughs>
อ๋อ ใช่ค่ะ ได้ยินเหมือนกันค่ะ สงสัยเชียร์สุดเสียงจริง ๆ เอาละค่ะ มาเริ่มที่เซตแรกกันเลยไหมคะ
ได้เลยครับ เปิดเกมมานี่เอ่อก็ดูเหมือนผลัดกันทำแต้มนะ เมืองเลยได้เสิร์ฟก่อน
ค่ะ นครพนมก็พยายามตั้งรับ มีผู้เล่นเบอร์หนึ่งชื่อแหม่มที่ดูจะเป็นตัวหลักเลย ทั้งรับทั้งบุก
ใช่ครับ แต่สังเกตว่าช่วงแรก ๆ เลย ผู้บรรยายมีเรียกชื่อผิดทีมด้วยนะ นิดหน่อย สงสัยกำลังวอร์มเครื่องเหมือนกัน
ฮ่าฮ่า
<laughs> อาจจะค่ะ แต่จุดที่น่าสนใจตั้งแต่ต้นเลยคือ ลูกเสิร์ฟเมืองเลยนี่แหละครับ เหมือนจะจี้ไปที่การรับบอลแรกของนครพนมเลย
อืม
บอลแรกหรือลูกเสิร์ฟนี่เองที่เป็นปัญหาตั้งแต่ต้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ พอบอลแรกมันเปิดไม่เข้าจุด ไม่เข้าที่เข้าทาง มันก็เล่นยากในจังหวะต่อไปนะคะ อันนี้เลยทำให้เมืองเลยเขาขยับนำไปก่อน
ครับ แล้วที่น่าสนใจคือเมืองเลยเขาเริ่มใช้ลูกหยอดเร็วเหมือนกันนะ ผู้บรรยายก็พูดคำว่าหยอดบ่อย
ใช่ค่ะ มีจังหวะที่แหม่มของนครพนมพยายามตีสู้กลับไปนะ บางทีก็ข้ามสวยๆเลย แต่บางทีก็เอ่อติดเน็ตไปบ้าง
ๆ คะแนนก็เลยขยับไปประมาณ สามสี่ นครพนมยังตามแต้มเดียวอยู่ แต่รูปเกมเริ่มดูเอ๊ะ เมืองเลยดูดีกว่านิด
ตรงนี้เริ่มเห็นแท็กติกเมืองเลยชัดขึ้นนะคะ คือเขาไม่ได้เน้นตีหนักอย่างเดียว การหยอด การเล่นกับพื้นที่ว่างเนี่ยสำคัญมากเลยในวอลเลย์ชายหาด
ๆ เหมือนจงใจหยอดเลยนะ
ใช่ค่ะ และดูเหมือนจะเน้นไปที่แหม่มเป็นพิเศษด้วยนะ ผู้บรรยายเขาก็ชี้ว่า เอ๊ะ พื้นที่หน้าเน็ตนครพนม มันดูว่างๆ เมืองเลยก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ดีจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห แล้วคะแนนมันไหลเลยครับทีนี้ เมืองเลยหนีไปเป็น สิบสาม
ค่ะ แล้วก็ สิบเอ็ดสาม เลย
อันนี้ดูไม่ดีแล้วล่ะครับสำหรับนครพนม ส่วนหนึ่งก็มาจากเอ่อความผิดพลาดเองด้วยใช่ไหมครับ มีฟาวล์มีรับเสิร์ฟไม่ได้
ถูกต้องค่ะ คือโมเมนตัมช่วงกลางเซตแรกเนี่ย มันเทไปทางเมืองเลยชัดเจนมาก เขาดูนิ่งกว่า ผิดพลาดน้อยกว่า แล้วก็สำคัญคือพอมีโอกาสปุ๊บเขาฉวยได้ตลอดเลย
กดดันต่อเนื่องเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ กดดันได้ดีมาก
แต่ว่าแต่ว่านครพนมก็ไม่ยอมนะ มีช่วงหนึ่งเหมือนจะกลับมาได้
อ่า มีมีค่ะ
ผู้เล่นเบอร์สองชื่อปอยนี่เสิร์ฟเอซได้แต้มสำคัญเลย แล้วก็มีจังหวะที่แหม่มตีลูกเอ่อที่ผู้บรรยายเรียกว่าพลิกเน็ตน่ะเลาะเน็ตลงไปสวย
อ๋อ ลูกพลิกเน็ต จังหวะนั้นสวยจริงค่ะ
ๆ ใช่ครับ เป็นช่วงที่ปอยได้เสิร์ฟต่อเนื่องเลยทำแต้มไล่มาได้ สองสาม แต้มติด
เนี่ยแหละค่ะ การเสิร์ฟต่อเนื่องหรือที่เรียกว่า Service Run เนี่ย มันเปลี่ยนเกมได้เลยนะ ต่อให้ตามเยอะๆ ถ้าเสิร์ฟดีๆ ติดกันสัก สามสี่ ลูกนี่ บรรยากาศมันมา ความหวังมันเกิด
อืม จุดประกายความหวัง
ใช่ค่ะ ถึงแม้เกมนี้มันจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆ ก็ตามเถอะ
นั่นสิครับ น่าเสียดายที่เป็นช่วงสั้นๆ จริง ๆ เพราะพอเข้าท้ายเซตเมืองเลยกลับมาคุมได้อีก
ค่ะ กลับมานิ่งเหมือนเดิม
กลยุทธ์เดิมเลย เสิร์ฟจี้ บุกจี้ไปที่แหม่มเหมือนเดิม คะแนนไปนู่นเลย สิบแปดสิบ หลังเปลี่ยนแดน
ลูกเสิร์ฟเขายังดีต่อเนื่องจริง ๆ ค่ะ
แต่ก็มีจังหวะให้ฮือฮานะ แหม่มกระโดดบล็อกลูกตบเมืองเลยได้ลูกหนึ่ง ผู้บรรยายร้องลั่นเลย Monster Block
ฮ่าฮ่าใช่ค่ะ มีจังหวะสวย ๆ ให้เห็นเหมือนกัน แต่ภาพรวมเซตแรกนี่ ความต่างคือเรื่องความสม่ำเสมอเลยค่ะ
ยังไงครับ
คือเมืองเลยเนี่ยเขาเล่นตามมาตรฐานตัวเองได้แทบตลอดไม่ค่อยพลาด ในขณะที่นครพนมมีจังหวะดีนะ ลูกตบ ลูกบล็อก ลูกเสิร์ฟดีๆ มีหมด แต่มาเป็นพักๆ ขาดความต่อเนื่อง
โดยเฉพาะปัญหาใหญ่คือบอลแรก
ใช่ค่ะ บอลแรกนี่คือจุดที่เมืองเลยจี้ตลอดแล้วก็ได้ผลด้วย
สุดท้ายเซตแรกก็จบไปนะครับ อบจเมืองเลย ชนะอบจนครพนม ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด
ค่ะ คะแนนก็ห่างพอสมควรเลย
ถือว่าเยอะนะครับสำหรับรอบรอง
คะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็สะท้อนภาพรวมเซตแรกได้ดีค่ะ คือเมืองเลยเขาเหนือกว่าจริง ๆ ทั้งเกมเสิร์ฟ ทั้งความแน่นอน การลงโทษความผิดพลาดคู่แข่ง
ครับผม พอเข้าเซตสองก็นึกว่านครพนมจะแก้เกมมาได้ดีขึ้น แต่ เออ
แต่เปิดมาก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ
ใช่ครับ เมืองเลยนำเร็วอีกแล้ว เกมเสิร์ฟยังดีเหมือนเดิมเลย มีลูกหนึ่งผู้บรรยายบอกลงหลังเส้นพอดีเป๊ะ
โอ้โห เสิร์ฟคมมาก
ขณะที่นครพนมปัญหาเดิมเลยครับ บอลแรกไม่ดี เปิดไม่เข้าจุดเล่นต่อลำบากมาก
ตรงนี้น่าสนใจเรื่องสภาพจิตใจนะคะ คือพอแพ้เซตแรกมาขาดลอยแบบนั้น มันส่งผลกับการเริ่มเซตสองเยอะเหมือนกันนะ
ครับครับ
ทีมที่ชนะมาขาดอย่างเมืองเลยก็ลงมาแบบมั่นใจสุดๆ ส่วนทีมที่เพิ่งแพ้มาอาจจะต้องใช้เวลาตั้งหลักนิดหนึ่ง ซึ่งเมืองเลยเขากลุ่มความได้เปรียบตรงนี้ไว้ได้เลย
ใช่เลยครับ เพราะแต้มมันไหลยาวจริง ๆ เมืองเลยนำไป หกศูนย์
ค่ะ แล้วก็ปัดศูนย์เลย
โหรูปเกมอย่างคล้ายๆเดิมคือจี้ไปที่แหม่มทำให้มีข้อผิดพลาดตามมา อย่างจังหวะฟาวล์ตะข่ายก็มี
กดดังต่อเนื่องจริง ๆ ค่ะ
ช่วงนั้นผู้บรรยายถึงกับอุทานเรื่องอากาศร้อนเลยนะ แดดบอมเมพี่น้อง โอ้ยแดดฮ้อนคักขนาด แสดงว่าอากาศก็มีส่วนเยอะเหมือนกันนะ ความเหนื่อยล้า
แน่นอนค่ะ เล่นกลางแจ้งแดดแรงๆ นี่เหนื่อยเร็วมาก และยิ่งโดนกดดันด้วยสมาธิอาจจะหลุดได้ง่าย
นี่คือแท็กติกกดดันของเมืองเลยที่ได้ผลจริง
ๆ ใช่ค่ะ เสิร์ฟจี้บุกใส่จุดที่อาจจะกำลังเสียความมั่นใจ มันเป็นการตอกย้ำเพิ่มความกดดันไปเรื่อยๆ จนข้อผิดพลาดก็ตามมา
ๆ กว่านครพนมจะได้แต้มแรกในเซตนี้ ก็ตอนต่ำศูนย์ต่อแปดดุนเลยครับ เป็นแต้มที่เมืองเลยพลาดเอง
ค่ะ ต้องรอเขาพลาดเองถึงจะได้แต้ม
หลังจากนั้นปอยได้เสิร์ฟบ้าง แต่ก็ยังหยุดเมืองเลยไม่ได้ สุดท้ายนครพนมต้องขอเวลานอกทางเทคนิค
ค่ะ ตอนนั้นคะแนนน่าจะสามต่อสิบแล้วนะคะ
ใช่ครับสามต่อสิบ ผู้บรรยายก็ดูเหนื่อยตามไปด้วยนะ มีพูดติดตลกว่าหัวแอดมินยึง <laughs> คือเริ่มมึนๆแล้ว ฮ่าฮ่า
จังหวะแบบนี้โค้ชต้องเบรกเกมแล้วค่ะ เวลานอกก็เพื่อหยุดเลือด หยุดโมเมนตัม ให้พักดื่มน้ำ ปรับแผน ปรับสมาธิกันใหม่
ครับ พยายามดึงเกมกลับมา
ค่ะ แม้สถานการณ์จะยากมากแล้วก็ตาม
แต่เหมือนว่าหลังเวลานอก สถานการณ์ก็ยังเอ่อไม่ดีขึ้นเท่าไหร่
ค่ะ ยังไม่กระเตื้อง
เปิดมาแหม่มเสิร์ฟออกเองเลย
อ้าว เสียเองอีก
เมืองเลยก็ยังเล่นมั่นใจเหมือนเดิมครับ ทำแต้มได้เรื่อยๆ ทั้งหยอด ทั้งตีทัชตีลงช่องมาก คะแนนยิ่งห่างไปอีกเป็น สิบสามต่อสาม
ถึงคะแนนจะขาดแต่เหมือน นครพนมก็ยังสู้นะคะ ผู้บรรยายยังพูดถึงแรลลี่ที่ยาวๆ การวิ่งสู้ การงัดบอลขึ้นมาเล่น
ใช่ครับ คือสู้ทุกแต้มแหละ ไม่ได้ถอดใจ
ถูกต้องค่ะ อันนี้สำคัญมากนะสำหรับเด็กๆ การแสดงความพยายามสู้เต็มที่ในทุกแต้ม ลองตีหลาย ๆ แบบ มันคือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เรียนรู้จากสถานการณ์จริงในสนาม
ครับ มีประโยชน์ในระยะยาวแน่ ๆ
แน่นอนค่ะ
เข้าสู่ช่วงท้ายเซตสองเปลี่ยนแดนกันตอน สิบหกต่อห้า
โอ้โห ห่างเยอะเลย
เมืองเลยก็ยังเสิร์ฟดีอยู่นะครับ แม้จะมีเสิร์ฟเสียเองบ้างเหมือนกัน
ค่ะ ก็มีพลาดบ้างเป็นธรรมดา
ฝั่งนครพนมปอยก็มีเสิร์ฟพลาดไปบ้างช่วงท้ายๆ มีจังหวะที่ผู้บรรยายพูดถึง Big Net ของแหม่ม อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน จากบริบทตอนนั้นว่าหมายถึงบล็อกได้ หรือตีติดเน็ตไปเลย
อ๋อ คำว่า Big Net อาจจะตีความได้สองแบบจริง ๆ ค่ะ ต้องดูรูปเกมประกอบ แต่ก็มีจังหวะที่ปอยเสิร์ฟแล้วเมืองเลยรับพลาดเหมือนกันนะ
ใช่ มีให้เห็นบ้าง
การเล่นตอนแต้มตามเยอะๆ แถมอากาศร้อนอีก มันกระทบสมาธิ ความแม่นยำแน่นอนค่ะ ตัดสินใจพลาดง่ายขึ้น เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ก็อาจจะเพี้ยนได้
เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องเจอ
ใช่ค่ะ ต้องเรียนรู้ที่จะรับมือ
และแล้วเกมก็จบลงครับ อบจเมืองเลยชนะอบจนครพนมไป สองศูนย์ เซต
ค่ะ เซตแรก ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด เซตสอง ยี่ สิบเอ็ด หก
ผู้บรรยายก็ช่วยยืนยันสกอร์เซตสองให้ชัดๆ อีกทีตอนจบ
สรุปภาพรวมก็ต้องยอมรับนะคะว่าอบจเมืองเลยเขาเล่นได้ดีกว่าเตรียมตัวมาดีกว่าจริง ๆ ในเกมนี้
ครับ จุดแข็งชัดเจนเลยคือเกมเสิร์ฟ
ใช่ค่ะ เกมเสิร์ฟนี่ประสิทธิภาพสูงมาก แล้วก็กลยุทธ์ที่ชัดเจน คือจี้จุดอ่อนนครพนม ซึ่งมันได้ผลมากๆ แล้วก็ความแน่นอน การฉวยโอกาสลงโทษความผิดพลาดคู่แข่งนี่ทำได้สม่ำเสมอจริง
ส่วนนครพนมเองก็มีดีนะ มีแวว มีทักษะดี
ๆ ใช่ค่ะ ศักยภาพมีเลย การตี การบล็อกของแหม่ม ลูกเสิร์ฟของปอยทำได้ดีเป็นจังหวะ แต่วันนี้ความคงเส้นคงวาไม่มี โดยเฉพาะบอลแรกที่เป็นปัญหาใหญ่จริง
ๆ ครับผม ซึ่งผู้บรรยายก็ไม่ลืมให้กำลังใจนครพนมนะ บอกว่าพรุ่งนี้ยังมีชิงที่ สาม
ๆ ค่ะ บอกว่าพรุ่งนี้เราต้องเอาให้ได้อะไรประมาณนั้น
ใช่ครับ แล้วก็ขอบคุณกองเชียร์ แล้วก็แจ้งว่าเดี๋ยวมีแข่งรุ่น สิบแปด ปีหญิงต่อ
ก็เป็นเกมที่เอ่อน่าจะให้นครพนมได้เรียนรู้เยอะเลยค่ะสำหรับการพัฒนาต่อไป
ครับ สรุปการคุยเจาะลึกของเราวันนี้ ก็ได้เห็นภาพชัดเจนนะครับว่าอบจเมืองเลยโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมจริง ๆ เอาชนะอบจนครพนมไปค่อนข้างขาดลอยในรอบรองชิงวอลเลย์บอลชายหาด ยู สิบสี่
ค่ะ แล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจให้คิดต่อนะคะ โดยเฉพาะกับกีฬาระดับเยาวชน
ครับ ประเด็นไหนครับ
ก็คือเกณฑ์เนี้ยมันทำให้เห็นชัดเลยว่าแท็กติกการจี้จุดอ่อนซ้ำๆแบบที่เมืองเลยทำเนี่ย มันทดสอบสภาพจิตใจเด็ก ๆ ได้มากแค่ไหน แล้วความสามารถในการรับมือกับความกดดันตรงนี้ การเรียนรู้จากความผิดพลาดตอนที่โดนกดดันหนักๆเนี่ย มันสำคัญต่อการพัฒนาฝีมือ พัฒนาจิตใจให้แกร่งขึ้นในระยะยาวได้ยังไงบ้าง
โอ้โห เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ ชวนให้คิดต่อได้เยอะเลย
ค่ะ ก็น่าสนใจดีค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ